สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกับครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะของชั้นป.1 นะคะ เมื่อวานนะคะมีนักเรียนเกือบทุกคนนะคะได้ส่งงานของครูแล้วนะคะ ครูขอชื่นชมนะคะที่นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ วันนี้เรามาดูว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือในหน้าที่ 24 ของแบบฝึกหัดนะคะ เปิดเลยนะคะเดี๋ยวทำพร้อมคุณครูนะคะเรามาดูในหน้าที่ 24 หน้าที่ 24 นะคะเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน มันมี 4 ช่องด้วยกันเห็นไหมคะช่อง 1 มันจะเป็นช่องภาพช่องที่ 2 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกช่องที่ 3 จะเป็นตัวเลขไทยช่องที่ 4 จะเป็นตัวหนังสือ วิธีการนะคะให้นักเรียนนับภาพของเราก่อนว่ามีจุดกี่จุด ในตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 มีจุดกี่จุดนับดูค่ะ 1 2 3มีจุด 3 จุดแปลว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกต้องเป็นเลข 3 นะคะเขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเขียนให้สวยงามต่อไปเป็น ช่องต่อไปเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยเขียน 3 ไทยเลยค่ะ3 ไทย เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ต่อไป ตัวหนังสือนะคะเวลานักเรียนเขียนตัวหนังสือนักเรียนต้องสะกดนะคะไปด้วยนะคะ สอ อา ม 3นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะใน หน้าที่ 24ครูเบนทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแค่ 1 ข้อนะคะ ข้อที่เหลือเดี๋ยวครูเบนจะให้นักเรียนทำเองนะคะมี 2 หน้าด้วยกันมีหน้าที่ 24 ก็คือหน้านี้ แล้วก็อีก 1 หน้านะคะคู่กันเลยก็คือหน้าที่ 25 นะคะ การบ้านวันนี้มี 2 หน้า ให้นักเรียนทำนะคะ มาส่งครู ก่อน 4 โมงเย็นนะคะ ครูเบนจะรอตรวจของนักเรียนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ